ตอนแรกคิดว่าดูในรูปมันจะไม่แข็งนะ โอ้ เหมือนจะแข็งกว่าไม้อีก ด้านหลังเนี่ยต่ำมากอ่ะดูช่วงล้อดิ สวัสดีครับผม ERROR MAN ครับคลิปนี้ก็มารีวิวเซิร์ฟสเก็ตนะครับอันนี้สั่งมาจาก Lazada มั้งครับจำไม่ได้แล้วอันนี้ ก็เป็นเซิร์ฟสเก็ต มันเป็นเหมือนเพนนีอ่ะ แต่ว่าเขาเรียกว่าเซิร์ฟสเก็ตแบบ พี เจ็ด หรือไงเนี่ยแต่ว่าแผ่นมันเป็นพลาสติกอ่ะเดี๋ยวก็ลองแกะให้ดูนะครับ อันนี้ก็เพิ่งได้มาเลย อันนี้สั่งมาเป็นสีเขียวมิ้นท์ โอ้น้ำหนักก็มีน้ำหนัก เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย มันเป็นแผ่น เป็นแผ่นแบบพลาสติกอ่ะมันก็เลยมีน้ำหนัก นี่ เป็นสีเขียวมิ้นท์อย่างนี้เลยนะครับโหตอนแรกคิดว่าดูในรูปมันจะไม่แข็งนะแต่ว่าจริงๆอ่ะแข็งมากเลยนะครับ เหมือนจะแข็งกว่าไม้อีก โอ้ ที่แตกต่างกับพวก เซิร์ฟสเก็ตปกติก็คือตรงนี้มันเป็นพลาสติกหมดเลยแล้วก็ทำเป็นลายคล้ายๆกับให้มันกันลื่นอ่ะมันจะไม่ไม่เป็นกระดาษทราย ตัวหัวก็เป็น พี เจ็ด หรือว่า waterborne ก็ได้นะใครจะเรียก waterborne ก็ได้ เป็นล้อขนาด หกสิบห้า สี่สิบห้า นะครับล้อเล็กมา ลูกปืน A เอ เบ เก้า นะครับลูกปืนสีแดงๆส่วนข้างหลังก็เป็น truck ปกตินะครับ ตัวนี้แปลกอย่างหนึ่งก็คือด้านหน้าเนี่ยมันเป็นอะแดปเตอร์ใช่ไหมแต่ถ้าเกิด ปกติอะ truck หลังที่เราใช้กับแผ่น deck ไม้อะ มันจะต้องมี riser pad รองใช่ไหมแต่ตัวนี้ไม่มีเลย อันนี้เดี๋ยวจะลองดูนะครับว่า ระดับหน้าหลังมันจะสูงต่ำเท่ากันหรือเปล่านี่สังเกตตรง deck ตรงนี้นี่ มันเป็นเหมือนจมเข้าไปในแผ่นเลยอะ ไอตัวอะแดปเตอร์เนี่ยเหมือนมันจมเข้าไปในแผ่นเลยด้านหลังมันก็เลยมีนูนรับออกมา มันน่าจะแก้เรื่องความสูงต่ำตรงนี้นะครับแต่ว่ามันแข็งมากอะ แผ่นไม่น่าหักง่ายอะใครที่กลัวมันจะหักนะผมว่าไม่หักแน่เดี๋ยวผมจะลอง test แต่เลยผมน้ำหนัก เก้าสิบห้า นะครับกับแผ่นตัวเนี้ย เดี๋ยวลองขึ้นมาเหยียบก่อน โอ้ลื่นมากอะ นี่โห แข็งมาก ไม่ต้องกลัวหักนะครับใครที่กลัวว่าแผ่นพลาสติกอะมันจะหักอะอันนี้คือแข็งมากอะ เมื่อกี้เราขึ้นมายืนตรงเนี้ย นี่ผมซื้อมาแกะกล่องเมื่อกี้เลยอะไม่ได้ปรับแต่งนะแล้วข้างหน้ามันเด้งมากอะ เดี๋ยวทดสอบให้ดูเลยแล้วกันดูแล้วมันลื่นมากอะ ลูกปืนอะไรก็โอเคนะครับมาทดสอบเลย อย่างที่คิดไว้เลยนะครับด้านหลังไม่มีรองนะครับนี่ วิวไบค์นะครับ ก็เวลาขึ้นไปยืนนะ ข้างหลังเนี่ยมันต่ำกว่าจริงเดี๋ยวผมจะลองถ่ายมุมต่ำให้ดู นี่สังเกตนะครับด้านหลังเนี่ยต่ำมากอ่ะดูช่วงล้อดิ ด้านหน้าไม่มีปัญหาเลยครับไม่มีรอยวิวไบค์นะครับแต่ปัญหาคือด้านหลังเนี่ยใครจะซื้อมาแล้วก็น้ำหนักตัวเยอะนะผมแนะนำให้ลองหลังให้มันสูงขึ้นอีกนะครับ เพราะว่าที่ลองเล่นเมื่อกี้ก็คือ เนี่ยวิวไบค์เลยเวลาเราเลี้ยวแล้วก็ล้อมันไปโดนเนี่ยทำให้ความเร็วเราตกลงมาหยุดกึกเลย ทั้งสองข้างนะครับก็จะจะต้องลองประมาณสัก สิบเซนนะอย่างน้อยสิบสิบห้าเซนนะครับ ใครที่ซื้อมาก็แนะนำให้ลองก่อนเดี๋ยวผมจะลองให้ดูเลยแล้วกันนี่นะครับหลังจากที่ผมแก้แล้วนะครับก็ ใส่ riser pad ไปสามมิลนะครับตอนแรกกะว่าจะใส่สัก สิบมิลนะครับแต่ว่าน็อตที่มันให้มาไม่พอนะครับผมก็ไม่ได้เอาน็อตเตรียมมาด้วยก็เลยใส่ได้แค่สามมิลครับก็สูงขึ้นมานิดเดียวอ่ะสามมิลอ่ะก็แนะนำนะครับใครที่จะสั่งตัวนี้มาใช้นะครับต้องถ้าน้ำหนักตัวเยอะนะครับผมบอกก่อนแต่ถ้าเกิดน้ำหนักไม่ถึงห้าสิบโลประมาณนี้ผมว่าก็ปัญหาวิวไบค์เนี่ยล้อติดแผ่นนะอาจจะไม่เกิดขึ้นนะครับ ก็ใครที่น้ำหนักตัวเยอะก็ต้องมาใส่ riser pad รองให้มันสูงขึ้นนะเพื่อที่จะให้มันล้อช่วงนี้มันห่างขึ้นนะครับแน่ใจว่าถ้าเกิดร้านอื่นอ่ะจะให้มีแผ่นรองมาสูงกว่านี้หรือเปล่านะครับก็ตอนนี้ไม่ทันแล้วครับจะหาตัวน็อตมาเปลี่ยนก็ ตอนนี้มันเริ่มมืดแล้วนะครับเดี๋ยวจะลองทดสอบอีกทีนะครับ ที่ลองปรับ kingpin ให้มันแข็งขึ้นอ่ะ ก็เมื่อกี้ไม่โดนนะครับ เวลาเล่นเข้าไป เนี่ยที่ผมลองเล่นดูลองไปแค่สามมิล ก็ใครได้ไปก็ลองปรับตัวนี้ให้มันแข็งขึ้นนะครับ แล้วก็ด้านหน้าด้วย ปรับแข็งขึ้นนิดนึง ก็ลักษณะ แผ่นนะครับ พอเหยียบไปอ่ะมันก็หนึบเท้ามากอ่ะเหยียบเหยียบแล้วมันไม่หลุดอ่ะ ก็โอเคนะครับตัวแผ่นนี้ ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับราคาอยู่ที่ประมาณ ไม่เกิน สองพันเนี่ยผมว่าโอเคเลย ราคานี้เอามาเล่นได้นะครับเหมาะกับเหมาะกับผู้หญิงหรือว่าเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดเอามาเล่นท่าเนี่ยผมว่าลำบากหน่อยเพราะว่าแผ่นมันหนัก แล้วก็เปลี่ยนล้อไม่ได้นะครับ เพราะว่า มันแคบถ้าเกิดใส่ล้อใหญ่กว่านี้อาจจะมีปัญหา วิวไบนะครับผมห่วงเรื่องเดียวเลยเรื่องวิวไบเนี่ยใครที่เล่นแล้ววิวไบอาจจะเกิดอันตรายนะครับเพราะว่ามันล้มได้เลย ก็สำหรับคลิปการรีวิวเซิร์ฟสเก็ต พี เจ็ด นะครับก็ใครสนใจเดี๋ยวผมจะหาลิงก์ทิ้งไว้นะครับ ด้านใต้คลิปอันนี้เขาสั่งมาให้รีวิวนะครับผมไม่รู้ว่าเขาสั่งมาจากร้านไหนนะครับก็จะส่งลิงก์ไว้ด้านใต้คลิปนี้ไว้แล้วกันนะครับตอนนี้ก็มืดแล้วแสงหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะมีคลิปอื่นนะครับมารีวิวให้เพื่อนๆดูกันอีกนะครับยังไงก็ฝากกดถูกใจกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็สวัสดีครับ